สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พี่น้องไทย พี่น้องลาว พี่น้องกัมพูชา และพี่น้องชาวไทยใหญ่ของเรานะครับ และพี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะครับ พี่น้องครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกวันหนึ่งนะครับ เช้าวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้นะครับผมจะมีข่าวอยู่สามประเด็นนะครับมาเล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ข่าวประเด็นที่หนึ่งนะครับก็มีความเคลื่อนไหวของกองกำลังพิทักษ์ประชาชนนะครับ ที่ก่อตั้งขึ้นใหม่นะครับ ในพื้นที่ทุ่งเมานะครับ รัฐฉานภาคเหนือของไทยใหญ่นะครับ ก็ได้ประกาศจัดตั้งกองกำลังพิทักษ์ประชาชนขึ้นมาอีกกลุ่มหนึ่งนะครับสำหรับพี่น้องที่อยู่ในเมืองทุ่งเมานะครับ รัฐฉานภาคเหนือของไทยใหญ่ครับข่าวประเด็นที่สองนะครับทหารพม่าและกองทัพเอกราชกสินหรือว่า เค ไอ เอ นะครับไล่ปะทะกันอย่างดุเดือดอีกในพื้นที่เมืองกดขายครับพี่น้องเป็นวันที่สู้รบกันเป็นวันที่สองนะครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดและวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนนะครับข่าวประเด็นที่สามนะครับ ก็เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของกองทัพกะเหรี่ยงแรงครับพี่น้องวันนี้ก็เพิ่งออกมาเคลื่อนไหวเป็นครั้งแรกนะครับกองทัพกะเหรี่ยงแรงมีนามชื่อว่า เค เอ็น พี พี นะครับพี่น้องวันนี้ก็ออกมาเรียกร้องให้พี่น้องชาวกะเหรี่ยงแรงนะครับ และกองทัพพี่น้องชาวกะเหรี่ยงแรงนะครับ ให้ร่วมให้มาร่วมกันเป็นหนึ่งนะครับ และต่อสู้กับทหารพม่าต่อไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับสำหรับกองกำลังพี่น้องชาวกะเหรี่ยงแรงนะครับ เค เอ็น พี พี ครับ วันนี้ก็ออกมาเคลื่อนไหวนะครับ แถลงข่าวเป็นครั้งแรกนะครับ ครับพี่น้องครับเรามาดูความเคลื่อนไหวของกองกำลังพิทักษ์ประชาชนหรือว่า พี ดี เอฟ นะครับ ที่เกิดขึ้นอีกในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือของไทยใหญ่เรานะครับ นั่นก็คือในจังหวัดทุ่งเมาหรือว่าเมืองทุ่งเมานะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ กองกำลังพิทักษ์ประชาชนหรือว่า พี ดี เอฟ นะครับ ก็เลยเกิดขึ้นอีกในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือของไทยใหญ่ครับพี่น้องครับ ในจังหวัดทุ่งเมานะครับ ก็พี่น้องประชาชนนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ทุ่งเมาแห่งนี้นะครับ ก็ได้รวมตัวกันและได้ประชุมร่วมกันนะครับ ก็เลยใจความว่าจะก่อตั้งกองกำลังพิทักษ์ประชาชนนะครับ เพื่อที่จะมาปกป้องพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเมืองทุ่งเมาแห่งนี้นะครับ ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและมีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ก็เลยได้ใจความว่านะครับ ก็จะก่อตั้งกองกำลังพิทักษ์ประชาชนขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าเป็นอี พื้นที่หนึ่งนะครับสำหรับพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือของไทยใหญ่นะครับหลังจากก่อนหน้านี้ในพื้นที่เมือง ตองจีนะครับก็ประกาศก่อตั้งกองกำลังพิทักษ์ประชาชน ขึ้นมาและ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็ในพื้นที่เมืองตองจีนะครับวันนี้ก็มาถึงรัฐฉานภาคเหนือนะครับนั่นก็คือเมือง ทุ่งเมาหรือว่าจังหวัดทุ่งเมานะครับใน รัฐฉานภาคเหนือของไทยใหญ่นะครับ ก็กองกำลังพิทักษ์ประชาชนหรือว่า พี ดี เอฟ นะครับก็จะ ทำงานร่วมกับรัฐบาลเงาหรือว่ารัฐบาลเก่าของนางซูจีนะครับนั่นก็คือ เอ็น ยู จี นะครับหรือว่ารัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือว่ารัฐบาล พลัดถิ่นนะครับก็จะทำงานร่วมกันต่อไปนะครับ แต่ในพื้นที่นี้นะครับมีกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์อยู่ไว้ หลายกลุ่มครับพี่น้องแต่ไม่รู้ว่าจะ ทำงานสะดวกไหมนะครับสำหรับกองกำลังพิทักษ์ประชาชนหรือว่า พี ดี เอฟ นะครับ ในพื้นที่เมืองทุ่งเมาแห่งนี้นะครับก็มีกองกำลัง พิทักษ์ชายแดนหรือว่า พี ซี เอฟ นะครับที่รับใช้กบฏมินอองไลน์อีก ก็หนึ่งกลุ่มนะครับกลุ่มที่สองนะครับกองทัพ เอกราชกสิณหรือว่า เค อาร์ เอ นะครับเป็นกองทัพพันธมิตรรัฐฉานเหนือนะครับ กลุ่มที่สามนะครับกองทัพประลอง ที เอ็น แอล เอ ครับ กลุ่มที่สี่กองทัพรัฐฉานเหนือ เอส พี พี ลูกน้องของลุงป่างพระนะครับก็ทั้งหมดก็มีอยู่ประมาณสี่กลุ่มครับ พี ซี เอฟ กองทัพ เค อาร์ เอ กองทัพประลอง ที เอ็น แอล เอ และกองทัพรัฐฉานเหนือ เอส พี พี ครับ ในพื้นที่เมืองทุ่งเมาแห่งนี้นะครับก็มี อยู่ประมาณสี่กลุ่มนะครับ สำหรับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์นะครับและ รอดูสถานการณ์กันต่อไปครับพี่น้องว่ากองกำลังพิทักษ์ ประชาชนหรือว่า พี ดี เอฟ นะครับจะทำงาน ได้สะดวกไหมนะครับหรือว่าจะยังไงนะครับก็รอติดตาม ผลงานของกองกำลังพิทักษ์ประชาชนหรือว่า พี ดี เอฟ นะครับในพื้นที่ เมืองทุ่งเมาแห่งนี้นะครับพี่น้องครับก็รอ ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับพี่น้องจะได้ไม่ ตกข่าวครับ ครับก็มาดูข่าวประเด็นที่สองกันต่อนะครับ หลังจากที่มีการสู้รบกันอย่างดุเดือดนะครับในพื้นที่ เมืองกดขายนะครับรัฐอยู่ทางภาคเหนือของรัฐฉานนะครับพี่น้องกองทัพเอกราชกสิณ เค ไอ เอ และกองทัพพม่านะครับ หลังจากที่มีการสู้รบกันเกิดขึ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับและ วันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนก็ได้มีการสู้รบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ การสู้รบกันที่เกิดขึ้นตอนดึกครับพี่น้องเวลาก็ประมาณ หนึ่งนาฬิกานะครับ ก็สู้รบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในพื้นที่เมืองกดขายนะครับ การสู้รบกันครั้งนี้นะครับ เนื่องจากกองทัพกบฏมินอ่องหลายได้เสียฐานที่มั่นไปนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ เหตุการณ์เมื่อวานนี้นะครับกองทัพกบฏมินอ่องหลายไล่ตายไปทั้งหมด สิบห้า คนนะครับ ได้ได้รับบาดเจ็บไป สิบ คนนะครับ วันนี้ก็พยายามที่จะเข้ามายึดฐานที่มั่นคืนนะครับ และพยายามที่จะเสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่ในที่มีการสู้รบกันอีกนะครับ แต่เหตุการณ์วันนี้นะครับก็ยังไม่มีรายงานข่าวผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตของทหารทั้งสองฝั่งแต่อย่างไรนะครับ พี่น้องทางฝั่งกองทัพพม่าและกองทัพเอกราชกสิณหรือว่า เค ไอ เอ นะครับ ก็สู้รบกันอย่างดุเดือดเหมือนเดิมนะครับ เวลา หนึ่งนาฬิกานะครับ ถึงเวลา สามนาฬิกานะครับ ก็สู้รบกันอยู่ประมาณสองชั่วโมงนะครับ ก็รอดูข่าวในท้องถิ่นนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ข่าวความชัดเจนนะครับว่าทางฝั่งของลูกน้องกบฏมินอ่องหลายไล่ตายไปกี่คนและได้รับบาดเจ็บไปกี่คนนะครับ และทางฝั่งของกองทัพเอกราชกสิณหรือว่า เค ไอ เอ นะครับ ได้รับบาดเจ็บหรือว่าตายไปกี่คนนะครับ ก็วันนี้ก็ยังไม่มีรายงานข่าวผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่อย่างไรครับพี่น้องครับ ก็รอดูสถานการณ์กันต่อไปนะครับ ถ้ามีข่าวอะไรอัปเดตมาใหม่ก็จะมาแจ้งให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้รับฟังกันต่อไปนะครับ ครับพี่น้องครับก็มาดูข่าวประเด็นที่สามกันต่อนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ทางผู้นำสูงสุดนะครับ กองทัพอ่าละกองทัพกะเหรี่ยงแรงครับพี่น้องก็มีนามชื่อว่า เค เอ็น พี พี นะครับ ก็ออกมาเรียกร้องให้พี่น้องประชาชนชาวกะเหรี่ยงแรงและกองทัพของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงแรงนะครับ ให้มารวมใจกันเป็นหนึ่งและต่อสู้กับกบฏมินอ่องหล่ายต่อไปนะครับ เนื่องจากวันนี้ทางกองทัพกบฏมินอ่องหล่ายไล่เข้ามาข่มเหงรังแกนะครับ พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงแรงนะครับไล่หนีไปอยู่ในป่าในเขาเป็นจำนวนมากนะครับ วันนี้ก็พี่น้องส่วนหนึ่งก็ยังไม่ไล่กลับบ้านนะครับ และพี่น้องประชาชนที่ในเมืองมอโสนะครับ ก็ไล่รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมากเช่นกันนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ เนื่องจากเป็นงานวันชาตินะครับ ของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงแรงครับ พี่น้องก็เลย จัดวันชาติขึ้นนะครับ ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนครับพี่น้องครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ก็ครบรอบการก่อตั้งกองทัพกะเหรี่ยงแรงนะครับ ครบรอบ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ปีครับพี่น้อง ก็จัดขึ้นที่ในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงแรงนะครับ ก็ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวของกองทัพกะเหรี่ยงแรงนะครับ เนื่องจากก่อนหน้านี้ก็ผมก็ไม่มีข้อมูลนะครับ ว่าในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงแรงก็ยังมีกองกำลังของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงแรงอยู่นะครับ เพราะว่าอยู่คนละรัฐกันนะครับ ผมอยู่ในพื้นที่รัฐฉานนะครับ แต่ในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงแรงก็ไม่เคยไปนะครับ พี่น้องก็เลยไม่ได้มีข้อมูลแต่อย่างไรนะครับ แต่วันนี้ก็มีข้อมูลมาบ้างนะครับ เนื่องจากทางผู้นำสูงสุดของกองทัพกะเหรี่ยงแรงนะครับ เค เอ็น พี พี นะครับ ก็ออกมาแถลงข่าวนะครับ ในวันชาติของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงแรงนะครับ ครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปีนะครับ ก็ถือว่าก่อตั้งมายาวนานเหมือนกันนะครับสำหรับกองกำลังของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงแรงนะครับ ก็วันนี้ก็พี่น้องประชาชนและพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็น่าจะมีข้อสงสัยนะครับ ว่าระหว่างที่การสู้รบในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงแรงนะครับ และพี่น้องกองทัพชาวกะเหรี่ยงแรงนะครับ ไปอยู่ในกันมานะครับ จากรายจากรายงานข่าวในท้องถิ่นนะครับ พี่น้องก็บอกว่าน่าจะอยู่คนละพื้นที่กันนะครับสำหรับพื้นที่ที่มีการสู้รบนะครับ น่าจะเป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะครับ และที่มีกองกำลังของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงแรงก็น่าจะเป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะครับ ก็น่าจะไม่ได้อยู่พื้นที่เดียวกันกับการที่มีการสู้รบกับทางลูกน้องกบฏมินอ่องหลายและกองกำลังพิทักษ์ประชาชนหรือว่า พี ดี เอฟ นะครับ เมื่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับ พี่น้องก็วันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวนะครับสำหรับกองกำลังพี่น้องชาวกะเหรี่ยงแรงหรือว่า เค เอ็น พี พี นะครับ ก็งานวันชาติเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ก็จัดขึ้นที่กองบัญชาการทหารสูงสุดนะครับ ก็คือที่เวงซอนะครับ พี่น้องก็อยู่ในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงแรงนั่นเองครับ ก็จัดงานก็ปีนี้ก็ไม่ค่อยจัดยิ่งใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก็มีส่วนมากก็เป็นเหล่าทหารนะครับ และผู้นำกองทัพเท่านั้นนะครับ เนื่องจากอีกอย่างหนึ่งก็คือสถานการณ์โควิดนะครับ พี่น้องก็ไม่ได้มีพี่น้องประชาชนเข้ามาร่วมแต่อย่างไรนะครับ ในงานวันชาติของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงแรงนะครับ จัดขึ้นที่กองบัญชาการทหารสูงสุดนะครับ ที่เมืองซอนะครับ ก็อยู่ในรัฐกะเหรี่ยงแรงครับพี่น้องครับ กองทัพ ของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงแรงหรือว่า เค เอ็น พี พี นะครับก็เป็นกองกำลัง กลุ่มชาติพันธุ์อีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็ยังไม่ได้ลงนามหยุดยิงกับทหารของ กบฏมินอ่องหล่ายหรือว่าทหารพม่านะครับก็ ยังไม่ลงนามหยุดยิง เอ็น ซี เอ แต่อย่างไรนะครับก็เป็นอีก กองกำลังอีกกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับที่ยังไม่ได้ลง นามหยุดยิงนะครับ เอ็น ซี เอ กับ ทหารพม่านะครับ กองกำลังพี่น้องชาวกะเหรี่ยงแรงหรือว่า เค เอ็น พี พี นะครับพี่น้องได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพศหนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้านะครับก็ถือว่า ก่อตั้งมาค่อนข้างยาวนานนะครับ ก็ถือว่าเป็นกองกำลังที่เก่าแก่ อีก กองกำลังหนึ่งนะครับแต่ก็พี่น้องประชาชนและพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็จะไม่ค่อย รู้จักนะครับและไม่ค่อยได้ยิน ชื่อเสียงของกองกำลังพี่น้องชาวกะเหรี่ยงแรงหรือว่า เค เอ็น พี พี แต่อย่างไรนะครับ ส่วนมากแล้วพี่น้องจะรู้จักกองกำลังสหภาพกะเหรี่ยงหรือว่า เค เอ็น ยู เค เอ็น แอล เอ มากกว่านะครับก็ เนื่องจาก รัฐกะเหรี่ยงแรงนะครับและรัฐกะเหรี่ยงสหภาพกะเหรี่ยงนะครับก็อยู่คนละ ฝั่งและคนละพื้นที่กันนะครับพี่น้องก็ จะไม่ได้อยู่ติดกันนะครับก็นี้ก็เป็นที่มาของ กองกำลังกะเหรี่ยงนะครับก็มีมากมายหลายกลุ่มจริงๆครับพี่น้องครับวันนี้ก็ ขอเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น พี พี นะครับกองกำลังของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงแรงนะครับก็ สู้ต่อไปด้วยกันครับพี่น้องวันนี้ก็ต้องให้กำลังใจกันนะครับก็เราเป็นพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์เหมือนกันนะครับเป็นพี่น้องกัน และเป็นพี่น้อง กลุ่มชาติพันธุ์นะครับที่อยู่ร่วมกันมานับร้อยปีพันปีนะครับก็วันนี้ก็ต้องสู้ต่อไปนะครับก็เรา จะต้องกำจัดทางกบฏมินอ่องหล่ายนะครับให้ออกไปจากพื้นที่รัฐต่างๆของเรานะครับ และเราต้องไล่ปกครอง แบบรัฐอิสระนะครับพี่น้องไม่ต้องการอยู่ภายใต้การนำ ของทหารพม่าอีกต่อไปนะครับนี่ก็เป็นเพียงความคิด ของผมเองนะครับก็พี่น้องจะว่ายังไงก็ถ้าไม่ถูกใจก็ขออภัยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ผมจะมาพูดเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องครับแล้วค่อยมาเจอกันใหม่วันหน้าสวัสดีครับ